สวัสดีเจ้า วันนี้พี่แพนจะมาทำดอกทานตะวันเล็กๆนะคะ แบบนี้นะคะ จะเอาสีอย่างก็ได้นะเจ้า เปิ้นฮ้องว่าดอกทานสวรรค์เนาะ เออ พี่แพนจะฮื้อเปิ้นชื่อว่าดอกทานสวรรค์นะ ไม่ใช่ดอกทานตะวันนะคะ เป็นดอกทานสวรรค์นะเจ้า สีไหนก็ได้นะคะ อันนี้พี่แพนใช้ไหมพรมทำนะเจ้า ใช้ไหมพรมทำนะคะ มันจะเหมือนกับดอกดาวของเรานะ แต่มันจะ มันจะมาเสริมอยู่ตรงนี้นิดนึงเนาะ โอเค เราไปทำกันเลยนะเจ้า พี่แพนใช้ไหมพรมนะคะ ไหมพรมไหมอีเกิลนี่นะเจ้า แล้วเข็ม เข็มใช้เบอร์สี่ทับศูนย์ หัวทอง หัว หัวเงินแบบนี้นะเจ้า จะใช้ไหมอะไรอย่างก็ได้ หรือไหม ไหมที่มีเลยนะคะ อ่า คล้องห่วงนะเจ้า คล้องไหมเป็นวงกลม หรือจะเป็นห่วงแบบนี้ก็ได้นะเจ้า ขึ้นโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะเจ้า แล้วเราทำ C ลงตรงหลักแรกนะคะ นะเจ้า แล้วก็ขึ้นโซ่สาม ทำ F ในวงกลมนี้ สิบสอง F นะเจ้า สิบสอง F นะ หนึ่ง สอง นับโซ่สามตัวนะเจ้า สาม สี่ ห้า นะเจ้า ทำไป สิบสอง นะ ทำไปทั้งหมด สิบสอง F นะคะ ในวงกลมนะคะ แล้วนะเจ้า สิบสอง แล้วเรามา สี่ ผ่านลงตรงโซ่สามนี้นะคะ นี่นะเจ้า แล้วทีนี้เราจะโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม เว้นหนึ่งหลักนะคะ เว้นหนึ่งหลัก อันนี้เห็นก็คะ หรือไม่เห็นเหมือนเดิม เราเปลี่ยนสีดีไหม เราเปลี่ยนสีดีไหม อันนี้นะคะ เว้นหนึ่งหลักนะ แล้วก็มาทำ C ลงตรงหลักถัดไป แต่ทำเป็นในห่วงหลังนะเจ้า ห่วงหลังนะ เกี่ยวห่วงหลังขึ้นมา ทำ C นะเจ้า โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เว้นหนึ่งหลัก C ในหลักถัดไป แต่เกี่ยวหลังนะคะ เกี่ยวห่วงหลังนะคะ เกี่ยวห่วงหลังนะ เกี่ยวห่วงหลัง นี่ ทำไปหก หกครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม เว้นหนึ่งหลักนะเจ้า เว้นหนึ่งหลัก ทำ C ลงหลักถัดไป แต่ห่วงหลังนะเจ้า หนึ่ง สอง สาม เว้นหนึ่งหลักนะคะ ลงไป ทั้งหมดมันจะมีอยู่หกห่วงนะเจ้า หนึ่ง สอง สาม นะคะ เว้นหนึ่งหลัก นะเจ้า แล้วก็ C ลง นะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ C ลงตรงหลักสุดท้ายนะคะ นี่เจ้า ทีนี้เราจะทำกลีบดอกกันแล้วนะเจ้า ทั้งหมดจะมีหกกลีบนะ อ่า C ผ่านลง C ผ่านลงห่วงแรกนะคะ C ผ่านลงห่วงแรก นะคะ โซ่สอง ทำหนึ่ง F ลงในห่วง ห่วงนี้นะ ห่วงนี้นะ ทำหนึ่ง F พอสองคอหนึ่งครั้ง พอสองคอ พอสองคอคือพันหัวเข็มสองครั้ง แทงลงไปตรงนี้ ควักขึ้นมา ลอดทีละสองห่วงนะคะ ลอดทีละสองห่วงแบบนี้นะเจ้า แบบนี้นะคะ หนึ่ง F สองพอสองคอ โซ่สองนะคะ แล้วทำ C ลงตรงนี้นะ ทำ C ลงตรงนี้ เอา C นะคะ พันหัวเข็มกลับมาอีกด้านหนึ่ง พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ พันหัวเข็มสองครั้ง หนึ่งครั้ง พันหัวเข็มสองครั้งพอสองคอ ลงที่เดิมอีกหนึ่งครั้ง นะคะ แล้วก็ทำ F อีกหนึ่งครั้ง อันนี้คือหนึ่งกลีบนะ หนึ่งกลีบจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่สองค่ะ โซ่สอง แล้วก็ C ลงตรง ที่เดิมนะคะ C ลงที่เดิม นี่ ได้แล้วนะคะ หนึ่งกลีบ เดี๋ยวพี่แพนทำให้ดูอีกหนึ่งกลีบนะ โซ่สอง ทำ F ห่วงถัดไปนะคะ ทำ F หนึ่ง ทำพอสองคอหนึ่ง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ทำพอสองคอนะคะ หนึ่ง แล้วก็สอง โซ่สอง หนึ่ง สอง แล้วก็ C ผ่านลงตรงสองห่วงนี้นะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ พันหัวเข็มกลับไปอีกด้านหนึ่งนะคะ กลับไปอีกด้านหนึ่งแบบนี้นะเจ้า แล้วก็ F ค่ะ แล้วก็โซ่สองค่ะ จบกลีบนะ จบกลีบ นี่เจ้า ทำไป นะคะ โซ่สองขึ้นกลีบถัดไปนะคะ ทำทั้งหมดหกกลีบนะเจ้า ทำทั้งหมดหกกลีบแบบนี้นะ เดี๋ยวเอาไปทำกันให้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 ครบนะ เดี๋ยวมาเจอกันเจ้า พอเราได้ครบแล้วนะคะ ครบแล้วนะเจ้าหกแผ่นเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วนะเมื่อกี้นี้เนาะ ทีนี้เห็นไหมคะ เห็นตรง เห็นตรงที่เอ่อตรงที่เราเว้นเอาไว้เห็นไหมคะ เส้นเส้นหน้านี้นะ เราจะเกี่ยวไหม เปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ ตรง อันนี้เป็นเกสรนะคะ เนี่ยเป็นเกสรมันเนาะ เราจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็แล้วแต่เลยนะเจ้า ทีนี้คล้องหัวคล้องไหมเป็นแบบนี้นะ เปลี่ยนหัวเข็มให้เป็นหัวเข็มขนาดเล็กนิดนึงนะคะ คล้องไหมเป็นแบบนี้นะเจ้า แล้วเราจะมาดึงงานแบบนี้นะคะ เอาตรงไหนก็ได้นะเจ้า เอาตรงไหนก็ได้ เกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้นะ เห็นไหมเส้นหน้าที่เราเหลือไว้นะ เอามือดันนี้ลงไปนะคะ เอา เอาเส้นหน้าที่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำ X ลงไปนะคะ แบบนี้นะเจ้า โซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ทำ X ลงไปที่เดิมนะ ทำ X หรือ C ผ่านนะคะ C ก็ได้นะ แบบนี้ แล้วก็ทำโซ่สามนะคะ แล้วก็เกี่ยว C ผ่านลงตรงหลักถัดไปนะคะ จะ C หรือจะ X ก็ได้นะ แล้วแต่เลย โซ่สาม แล้วก็หลักถัดไปนะเจ้า หลักถัดไปนะคะ โซ่สาม แล้วก็ C ตรงหลักถัดไปนะเจ้า อันนี้เราจะเรียกเขาทานสวรรค์นะ จริงๆแล้วจริงๆก็ทานตะวันนั่นแหละ แต่เราจะเอาชื่อเขาแปลกออกไปหน่อยนะเจ้า หนึ่ง สอง สาม เพราะว่าเราจะเอาสีอะไรก็ได้เนาะ เราจะเอาสีอะไรก็ได้ imagination ของแต่ละคนคิดออกแบบออกมาเลยนะเจ้า นะคะ ทำจนรอบนะคะ ทำจนรอบเลยนะเจ้า นะคะ ทำจนรอบนะเจ้า แบบนี้นะคะ นี่ นี่ทำจนรอบเลย แล้วก็ง่ายนะคะ ดอกนี้ไม่ต้องอะไรยุ่งยากเลย ชั้นเดียว แล้วก็ทำเกสรนะเจ้า นี่เกี่ยวเส้นหน้าที่เราเหลือไว้เนาะ หนึ่ง สอง สาม นี่เห็นไหม แบบนี้นะคะ นี่ สอง สาม นะเจ้า แบบนี้นะ เนี่ย แบบนี้นะคะ อันสุดท้าย หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ลงมาสี่ผ่านตรง ตรงหลักแรก ตรง ตรง ตรงอันนี้นะ ตรงชิ้นแรกนี่เนาะ ที่เราขึ้นไว้นะ แบบนี้ ตัดไหมนะคะ ง่ายๆเลย ตัดไหมซ่อนได้จบนะคะ นี่เรียบร้อย ดึงดึงให้มัน ดึงให้มันตึงๆกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแผ่นซ่อนให้ดูเนอะ นี่ซ่อนเอากลับลงไปข้างล่างแบบนี้นะคะ อันนี้แล้วแต่เทคนิคของใครของมันเลยนะเจ้า เอาของใครของมันเลยนะเจ้า ถนัดถนัดทาทานสวรรค์นะเจ้า อันนี้ เรียบร้อยนะคะ นี่เรียบร้อยก็ตัดไหม อุ้ยโทษ หล่น <laughs> ตายละหล่น เสียงดังเชียว นี่เรียบร้อยนะคะ แบบนี้ดึงดึงนะเจ้า ตกใจไหมคะเมื่อกี้นี้คงตื่นกันแล้วเนาะ เออ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะเจ้า ง่ายๆ จะเอาสีไหนก็ได้นะคะ ทานสวรรค์ของเรานะเจ้า ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้ายังไงก็ลองเอาไปต่อยอด ทำมาสวยๆ แล้วก็ลองเอามา ต่อยอดกันดูเนาะ ขอบคุณมากๆนะเจ้า ขอบคุณค่ะ